สบายดีเนาะสบายดีตอนเศร้าทุกคนเนาะอ่อยสมาสอนผุกกระเป๋าของลิงกระเป๋าเขาเนาะว่าเขาผูกแนวใดใส่กับลิงเขาเวลาสิทอนเนาะให้ทุกคนเข้ามาในอ่าพูกเป็นหุกคนเนาะอยู่ข้างลุ่มเนี่ยเนาะจิ้มเข้ามาเป็นหุกคนอยู่ข้างลุ่มนี้แล้วทุกคนจะเห็นว่ากระเป๋าของซันเนาะกระเป๋าของซันจิ้มเข้าไปเนาะ เอานกะนจะมีเสียงรบกวนเนาะเพราะเดี๋ยวฝนตกเนาะโอเคมาหน้านี้เนาะก็คืออ่าช่องแรกเขาก็คือใส่กระเป๋าใส่ซื้อกระเป๋าเนาะซื้อกระเป๋าก็คือจะเป็นครนะิปโตวอลเล็ตเนาะใส่เป็นครนะิปโตวอลเล็ตเนาะแล้วช่องที่สองก็คือกันเขาเขาเขาซื้อบอกว่าหรือซื้อวอลเล็ตอื่นๆเนานะเขาก็ใส่คือกันเนาะใส่คือกับโตเทิงเลยเนาะใส่กับ คริปโตวอลเล็ตคือกันเนาะแล้วส่วนตัวดูลุมนี่ก็คือไปดคัดลอกออกกระเป๋าของทีอาสีสาวของเขามาวางใส่กับกดบันทึกเท่านั้นเนาะก่อสำเร็จเลยเนาะแต่มีเพียงแต่แบบนี้เนาะ